สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เผยข้อความแม่เอ๋ จากการจากไปของตลกชื่อดังค่อม ชวนชื่น ซึ่งยังทำให้หลายๆ คนสะเทือนใจอยู่ไม่น้อย หลังจากที่น้าค่อมติดโควิด-19 และเข้ารับการรักษาตัวอยู่ 19 วัน ก่อนจะอาการทรุดหนักและจากไปเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา และสิ่งที่ทำให้หลายคนสะเทือนใจ เมื่อลูกสาวน้าค่อมอย่างไอซ์ ณพัชรินทร์ ปรีดากุล ที่ต้องจัดงานให้พ่อเพียงลำพัง โดยที่แม่เอ๋ภรรยาที่อยู่เคียงข้างตลกดังยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากติดโควิด-19 เช่นกัน ส่วนลูกชายนั้นก็ต้องกักตัวอยู่ จึงไม่สามารถมาร่วมงานพ่อได้ ซึ่งการจัดงานของน้าค่อม ชวนชื่นแม้จะจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายและต้องเผาทันที แต่ก็มีหลายคนเดินทางมาเพื่อร่วมส่งตลกดังเป็นครั้งสุดท้ายมากมาย ล่าสุดเพื่อนสนิทของไอซ์ ณพัชรินทร์ที่ใช้ชื่อว่าอ้อน ได้โพสต์ภาพข้อความของแม่เอ๋ ที่ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างลูกสาวในวันที่แม่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลย ซึ่งเป็นข้อความสุดสะเทือนใจที่ทำเอาคนอ่านน้ำตาไหล โดยข้อความมีเนื้อหาว่า ขอบคุณนะออน ขอบคุณที่อยู่ข้างไอซ์ในวันที่แม่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลย ขอบคุณออน ขอบคุณแนน ขอบคุณจี้ และทุกๆ คน ขอบคุณนะ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้าค่อมด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ